อื้อหือ สองถ้วยเลย ปัดโถ เฮ็ดบาปแต่ละ อันนี้คนละ สองถ้วย ถ้วยหนึ่ง 1,200 ถ้วยหนึ่ง 1,000 ซีซี อย่างละครึ่งถ้วย กายเคิ่งพุ้นแหล้วพี่น้อง เนี่ย เนี่ย ขี้มัน อันนี้มันเป็นหน้าเก่าจ้า หน้าเก่า ถ้าเฮากรีดถึงหน้าเก่าว่าอีเสากรีดเนาะ แล้วก็เปิดหน้าใหม่ แต่ว่า <laughs> เพิ่นเห็นยางออกติ เพิ่นเลยกรีดเนี่ย โอ้ ถ้าได้ออกก็ออกดีอีหลี ถ้าบ่ออกก็จ่มหั้นแหล้ว เฮ้ย